ในส่วนที่ 2 ของบทนี้นะคะ เราจะว่าด้วยเรื่อง Production กับปัจจัยผันแปรเพียงชนิดเดียวนะคะ ถ้าตาราง การใช้ปัจจัยแรงงาน ปัจจัยทุนและผลผลิตของผู้ผลิตสะท้อนตามตาราง ให้ปัจจัยแรงงานคือ L ปัจจัยทุนคือ K และผลผลิต Output คือ Q ในแถวที่ 1 จะบอกให้เรารู้ว่าผู้ผลิต ใช้ปัจจัยทุน 10 หน่วย โดยไม่จ้างแรงงานเลย Output ที่ออกมาเท่ากับ 0 นั่นคือไม่ได้ผลผลิตออกมาเลย แต่ถ้าผู้ผลิตจ้างปัจจัยแรงงานเพิ่มขึ้น 1 หน่วย แรงงาน 1 หน่วยทำงานควบคู่กับปัจจัยทุน 10 หน่วย ได้ output ออกมาเท่ากับ 10 แต่ถ้าเพิ่มแรงงานเพิ่มขึ้นเป็น 2 หน่วยทำงานควบคู่กับปัจจัยทุน 10 หน่วยได้ output ออกมาเท่ากับ 30 จากตารางเราจะเห็นได้ว่าผู้ผลิตใช้ปัจจัยทุนในทุกๆระดับการผลิต ในปริมาณที่คงที่ แต่มีการเปลี่ยนแปลงการใช้ปัจจัยแรงงาน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในกรณีนี้ ปัจจัยผันแปรที่ผู้ผลิตใช้มีเพียงปัจจัยเดียวคือปัจจัยแรงงาน ใช้ L ที่เป็นปัจจัยผันแปรควบคู่กับปัจจัยทุนที่เป็นปัจจัยคงที่ได้ผลผลิต Q ออกมา ถ้าเราสร้างกราฟโดยดูความสัมพันธ์ระหว่างการใช้ปัจจัยแรงงานในแกนนอนและผลผลิตที่ได้รับในแกนตั้งนะคะ ในจุดแรก ผู้ผลิตใช้แรงงานเท่ากับ 0 หน่วยได้ output เท่ากับ 0 ได้จุดสีแดงจุดนี้ออกมา เมื่อจ้างแรงงานเป็น 1 หน่วยได้ output เท่ากับ 10 ได้จุดที่ 2 ออกมา จุดที่ 3 จ้างแรงงานเพิ่มเป็น 3 หน่วยได้ output เท่ากับ 30 ได้จุดที่ 3 ออกมา จ้างแรงงานต่อเป็น 3 หน่วยได้ output เท่ากับ 60 ได้จุดที่ 4 ออกมา นักศึกษาพลอตกราฟ ความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยแรงงาน และ output ในทุกๆระดับการผลิต หน้าตาก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ลากเส้นเชื่อมจุดทุกจุดเข้าด้วยกัน เส้นเส้นนี้เราเรียกว่า production function หรือ total production หรือเส้น TP ที่เรารู้จักกันนะคะ จากเส้น TP เราพิจารณาอะไรต่อได้บ้าง จาก Total Product คอลัมน์ที่ 3 Output Q เราสามารถหา Marginal Product of Labor ได้ Marginal Product of Labor หายังไงนะคะ เหมือนเดิม ก็ดูว่าถ้าผู้ผลิตเปลี่ยนแปลงการจ้างปัจจัยแรงงานไป 1 หน่วย Output จะเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น MPL ก็จะมีค่าเท่ากับ Delta Q ส่วน Delta L หรือถ้าจะพิจารณาในรูปสมการนะคะ MPL จะเท่ากับการ diff Production Function เทียบกับปัจจัยแรงงานนะคะ นักศึกษาลองพิจารณาค่า MPL ในแต่ละระดับของการจ้างปัจจัยแรงงานที่เพิ่มขึ้นนะคะ เราจะได้ค่า MPL ออกมาว่า กรณีที่ผู้ผลิตจ้างปัจจัยแรงงานเพิ่มขึ้นหน่วยแรก Delta L เปลี่ยนจาก 0 เป็น 1 เพราะฉะนั้น Delta L เท่ากับบวก 1 ทำให้ผลผลิต Delta Q เปลี่ยนจาก 0 เป็น 10 Delta Q ก็จะเท่ากับ 10 เพราะฉะนั้น MPL ของปัจจัยแรงงานหน่วยที่ 1 ก็จะเท่ากับ 10 ส่วนด้วย 1 เท่ากับ 10 นั่นเอง ส่วน MPL ของแรงงานหน่วยที่ 2 นะคะ จ้างแรงงานเพิ่มขึ้นจาก 1 หน่วยเป็น 2 หน่วย Delta L เท่ากับบวก 1 ทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจาก 10 เป็น 30 นั่นคือ Delta Q เท่ากับ 20 เพราะฉะนั้น MPL จึงมีค่าเท่ากับ 20 หารด้วย 1 เท่ากับ 20 นั่นเอง นักศึกษาคำนวณ MPL ในทุกๆระดับของการจ้างปัจจัยแรงงานที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วเอาการใช้ปัจจัยแรงงานกับ MPL ที่ได้มาพลอตในกราฟข้างล่างนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อผู้ผลิตจ้างแรงงานเพิ่มขึ้นหน่วยที่ 3 MPL เท่ากับ 30 ความสัมพันธ์จะอยู่ที่จุด A เมื่อนะคะผู้ผลิตจ้างปัจจัยแรงงานหน่วยที่ 4 เพิ่มขึ้นเป็นหน่วยที่ 4 MPL เท่ากับ 20 ได้ความสัมพันธ์สีเหลืองที่จุด B boy ออกมา หยิบขึ้นมาอีก 1 จุดนะคะ ที่การจ้างปัจจัยแรงงานเพิ่มขึ้นหน่วยที่ 8 MPL จะเท่ากับ 0 ได้จุด C cat ออกมา ลากเส้นเชื่อมจุด A B C เข้าด้วยกันนะคะ ลักษณะของเส้น MPL จะเป็นตามเส้นสีแดงๆตามรูปกราฟ พิจารณาต่อนะคะจากค่า total product หรือ output ในคอลัมน์ที่ 3 เราหาค่า APL ต่อ APL ก็คือ average product of labor APL คำนวณยังไง ก็ดูว่าผลผลิตเฉลี่ยต่อแรงงาน 1 หน่วยเท่ากับเท่าไหร่ นั่นก็คือ Q ส่วน L นั่นเอง นักศึกษาก็เอา Q ในแต่ละแถวหารด้วยจำนวนแรงงานของแถวนั้นๆ ค่าที่ได้ออกมาก็จะเป็นตามตารางนะคะ นักศึกษาลองหยิบความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยแรงงานกับ APL ขึ้นมาแล้วพลอตในกราฟข้างล่างนะคะ เราจะเห็นได้ว่าณระดับการจ้างปัจจัยแรงงานที่น้อยกว่า 4 หน่วย ค่า APL จะน้อยกว่า MPL ส่วนระดับการจ้างปัจจัยแรงงานที่ 4 หน่วย ค่า APL จะเท่ากับค่า MPL และเมื่อมีการจ้างงานมากกว่า 4 หน่วย ค่า APL จะมากกว่า MPL เพราะฉะนั้นลักษณะของเส้น Average Product of Labor จึงออกมาเป็นเส้นสีฟ้าตามรูปกราฟ จากกราฟตรงนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่า ลักษณะของเส้น MPL นะคะ ในช่วงตั้งแต่การจ้างปัจจัยแรงงานตั้งแต่หน่วยที่ 3 เป็นต้นไป slope ของเส้น MPL จะมีค่าเป็นลบ ทำไม slope ของค่า MPL ถึงมีค่าเป็นลบ เราจะเห็นได้ว่าในกรณีนี้ผู้ผลิตใช้ปัจจัยทุนคงที่ในระดับ 10 หน่วย แต่เปลี่ยนแปลงการใช้ปัจจัยแรงงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ควบคู่กับการใช้ปัจจัยทุนในจำนวนที่เท่าเดิม แล้วปัจจัยที่เพิ่มก็คือปัจจัยแรงงานเนี่ยนะคะ มีคุณสมบัติเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดผลตอบแทนจากการใช้ปัจจัยแรงงานที่เพิ่มขึ้นควบคู่กับการใช้ปัจจัยทุนที่เท่าเดิม ท้ายที่สุดจะทำให้ผู้ผลิตได้รับผลผลิตที่เพิ่มขึ้น แต่ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นจะเพิ่มในอัตราที่ลดลงเรื่อยๆ ซึ่งจะเป็นไปตาม law of diminishing marginal returns นั่นเอง คำถามคือทำไม marginal product of labor จึงมี slope เป็นลบตั้งแต่หน่วยที่ 3 เป็นต้นไปนะคะ เราสามารถพิจารณาได้อย่างนี้ค่ะว่า ในช่วงแรกๆที่ผู้ผลิต จ้างปัจจัยแรงงานในปริมาณที่น้อยๆ ผลผลิตที่ได้จากการจ้างปัจจัยแรงงานในหน่วยแรกๆ จะเพิ่ม เพิ่มขึ้นเนื่องจากอะไร เนื่องจากแรงงานแต่ละคนมีความชำนาญในการผลิตสินค้า แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่แรงงาน มีการจ้างเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะมีการแย่งงานกันทำหรือมีการว่างงานบางส่วนแอบแฝง ก็จะส่งผลให้ marginal product of labor ลดลงได้ การที่ marginal product of labor ลดลงก็เนื่องมาจากการผลิตที่ไม่มีประสิทธิภาพหรือที่เราเรียกว่า inefficiency นะคะ คราวนี้ถ้า ให้แกนตั้งคือผลผลิตแกนนอนก็คือปัจจัยผันแปรนะคะ ปัจจัยแรงงานนั่นเอง ในกรณีนี้ก็คือใช้ปัจจัยผันแปรแรงงานควบคู่กับปัจจัยทุน ในระดับที่คงที่ได้ผลผลิตออกมาสะท้อนตามเส้น TP สีน้ำเงินตามรูปกราฟ นั่นคือ ถ้าผู้ผลิตใช้ปัจจัยแรงงานจำนวน L1 ควบคู่กับปัจจัยทุนจำนวน K upper bar จะได้ output ออกมาเท่ากับ Q1 แต่ถ้ามีการพัฒนาเทคโนโลยีเกิดขึ้น ผลจากการพัฒนาเทคโนโลยี เราจะเห็นได้ว่าผู้ผลิตสามารถใช้ปัจจัยการผลิตในปริมาณเดิม แต่ ใช้ L เท่าเดิมใช้ K เท่าเดิม แต่ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น จาก Q1 เป็น Q2 ทำให้เส้น Total Production เปลี่ยนจากเส้น TP1 เป็นเส้น TP2 ตามรูปกราฟ เช่นอะไรบ้างนะคะ นักศึกษาลองพิจารณาถึงการทำสวนยางละกันนะคะว่าถ้าเรามีที่ดินจำนวนเท่าเดิม แต่เทคโนโลยีของปุ๋ยดีขึ้น เรากรีดยางด้วยเวลางานที่เท่าเดิม ใช้ปัจจัยแรงงานเท่าเดิม ใช้มีดกรีดยาง อุปกรณ์ในการทำสวนยางทั้งหมดเท่าเดิม แต่ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น อันเนื่องมาจากเทคโนโลยีในการผลิตดีขึ้น ยิ่งเทคโนโลยีในการผลิตดีขึ้นเท่าไหร่นะคะ เราจะเห็นได้ว่าผู้ผลิตสามารถได้รับผลผลิตที่เพิ่มขึ้นโดยใช้ปัจจัยการผลิตในจำนวนที่เท่าเดิมได้ เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีเกิดขึ้น จะทำให้เส้น TP ชิปขึ้นจาก TP1 เป็น TP2 เป็น TP3 ตามรูปกราฟ